ครับครับ เรื่องเรื่องเรื่องการพนัน
ที่อันนั้นมาไหมที่แบบโอนเงินนะที่คนหลง
ใช่ครับใช่ครับ
ที่โอนไป
เงินเข้าแต่ละวันนะครับเข้าออกเข้าออก
เยอะมากครับ
อ๋อมีคนโอนมีคนหลงเชื่อเยอะนะครับ
ครับเยอะมากครับ
ครับครับพี่ครับ
หลอกลวงนำเข้า ข้อมูลเท็จ
ไอ้ข้อมูลนั้นเป็นเท็จใน
ครับ
โพสต์โพสต์ขายหลวงพ่อสุนรุ่นสองสององค์
อ่า
เจ็ดพันห้า เราคุยกับทางแชทตกลงราคาก็โอนเงินไป
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ส่ง
ผมจะนั่งคุยตรงนี้ก่อน
มันรู้มากไง
อ่า
บอกถ้ามันไม่จ่าย
ครับจากการสั่งการของท่านผบตรนะครับแล้วก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองนะครับท่านผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีนะครับก็ให้ ระดมกวาดล้างแก๊งมิจฉาชีพที่ หลอกลวงทางสื่อออนไลน์ครับดำเนินคดีในเรื่องถูก ฉ้อโกงทางสื่อออนไลน์นะครับโดยมี Facebook นะครับของตนเองแล้วก็เข้าไปโพสต์ ขายพระนะครับขายพระเครื่องซึ่งบอกว่าเป็นพระเครื่องเนี่ยเป็นพระแท้นะครับของดีนะครับในพื้นเป็นพระในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะครับก็มีบุคคลหลงเชื่อเข้าไปซื้อแล้วก็โอนเงินเข้าไปนะครับแล้วก็ที่ส่งมาให้ก็จะไม่ได้พระบางคนก็จะได้พระปลอมนะครับหรือไม่ใช่พระเลยนะครับมานะครับก็มาแจ้งดำเนินคดีนะครับทางสภ.ตกพรมนะครับจังหวัดจันทบุรีก็ได้ออกหมาย จับนะครับแล้วก็จับกลุ่มได้ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับว่า บุคคลคนนี้ก็ได้หลอกลวงขายพระทางสื่อออนไลน์เนี่ยเป็นจำนวนหลายรายนะครับถ้า ท่านถูกหลอกลวงนะครับว่าไปซื้อนะครับ แล้วก็โอนเงินไปให้นะครับแล้วก็ไม่ได้รับพระนะครับก็ไปแจ้งความได้นะครับที่พื้นที่ นะครับของที่ท่านอยู่นะครับแล้วก็เพราะว่าตอนนี้ตัวผู้ต้องหาเนี่ยนะครับถูกจับกุมดำเนินคดีอยู่ที่สภ.ตกพรมจังหวัดจันทบุรีนะครับ